ดำมึงชนทำเหี้ยเนี่ยกูลงรถไม่ได้เนี่ย
ต้องมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้ล่ะพี่
อ๋อไอเต่านินจา มึงอยากโดนนะ
ฮ่าในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้า
วันนี้แหละข้าจะล้างแค้นแทนพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
เจ้านั่นแหละฆ่าพ่อข้า
ก็พ่อของเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
ก็พ่อของพ่อเจ้าฆ่าพ่อของพ่อข้า
หุบปากชักดาบออกมาเรามาสู้กัน
ข้าไม่ต้องชักดาบหรอกเพราะเจ้าโดนข้าลักลอบวางยาพิษมาเป็นอาทิตย์แล้ว
ฮะ ฮ่า อ่อนหัด
ฮะ
แผนการเจ้าที่คิดมาดีนะอ่อนสัตว์
ไรนะ
อ่อนจัดข้าได้คิดไกลไปกว่าเจ้าอีกนิดแล้วหนึ่งตับทำไมตัวข้าจะไม่รู้ข้าในรู้พิษงูที่เจ้าได้เอามาจากสำนักบูตึงข้าได้ตรวจดูและให้สายสืบปลอมเป็นชู้และเอาไปใส่เหล้าเจ้าตอนไม่รู้เมื่อคืน
อ่อนหัด
ไรนะ
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าจะรู้ข้าเลยเอาข่าวว่าข้าน่ะมีชู้
ฮะ
ข้าน่ะรักเดียวใจเดียวคลั่งรักทำจะตายแค่นี้เจ้าก็ไม่รู้
โอ้
คนที่เจ้าคิดว่าเป็นชู้ข้าน่ะนักฆ่ารับจ้างมาเป็นนายหน้าจับครอบครัวเจ้าทั้งบ้านตัวประกันตั้งแต่ลุงอย่าคนป้าจากอากงไปจนอาม่า
ฮะ ฮะอ่อนหัดข้าน่ะกุนซื้อสมองเพชรขอให้เจ้าจำใส่กะลาไว้สิ่งที่เจ้าคิดแต่ละเม็ดโอ้พระเจ้าให้สมองแต่ลืมบอกวิธีใช้คนของเจ้าน่ะมีตาแต่ว่าแววกับการสังเกตน่ะมีไหมสิ่งที่พวกเจ้าจับเอาไว้เป็นแค่หุ่นที่ยัดด้วยใบไม้นะ
อ่อนหัดข้ารู้ว่าเจ้าน่ะมีเลสไนตกติกทุกวันหลอกทุกเพศทุกวัยถ้าคิดไม่ทันชีวิตได้บรรลัยจับตัวประกันอันนี้ง่ายเกินไปเพราะแผนของข้ามันจะนำขึ้นไปจุดกองฟางกับใบไม้ด้วยไฟตอนนี้บ้านของเจ้าเป็นจนไม่ครัวยันบันได
ฮ่าฮ่าอ่อนหัดนึกว่าจะเก่งแต่อ่อนวะเจ้านั่นแหละโดนโขกสับสายสืบข้านกรกลับได้เอาแผนที่จับสลับพวกคนของเจ้าโดนหลอกวะบ้านที่มันไปเผาเมื่อกี้คือบ้านของเจ้าตาหากละฮ่าฮ่า
บอก
โอ้ย
พูดมากกว่าตีแม่งแผนที่แท้ของข้าคือทำให้เจ้าพูดมากแล้วตีแว่น
เฮ้อ โอ้ โอ้ยข้ามองไม่เห็น
ฮ่าฮ่าโทษทีพอดีข้าตีแม่นเจ้าจะยอมหรือยังถ้าเจ้าไม่ยอมข้าตีอีกทีแน่
ชึกหนึ่งดอกแทงปอดเจ้าไปหนึ่งปอดอ่อนหัดนักโดนเด็กหลอกแท้จริงแล้วตาข้าบอด
โอ้ย เอ้ยโทษทีข้าลืมบอกข้ารู้อยู่แล้วเจ้าตาบอดที่เจ้าคิดว่าเจ้าเพิ่งแทงโดนข้าที่จริงคือกระสอบ
อ้าว
ข้าน่ะรู้ว่าเจ้าน่ะรู้ว่าข้าน่ะรู้ว่าเจ้าไม่รู้ว่าสามีแม่ของพ่อของข้าแท้จริงที่แท้คือท่านเป็นชู้ของป้าของเจ้าที่ข้าได้ฆ่าที่เจ้าจะฆ่าแต่เจ้าไม่รู้แต่เจ้าก็บูเพราะเจ้าไม่รู้แต่ข้าน่ะรู้แต่เจ้าไม่รู้
ฮะ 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 ไรนะ โอ้ ฮะ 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 พูดอะไรอ่ะไม่รู้อะ ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัด
สอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
ฮะเห็นเจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัดสอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์วันนี้แหละที่เจ้าจะตายข้าจะล้างแค้นแทนพ่อแม่และยาย
ก็เจ้านั่นแหละตัวอันตรายเจ้ามาฆ่าพ่อข้าก่อนทำไม
เฮ้อไรอย่างอายพูดออกมาได้ว่าข้าทำพ่องตาย ก็พ่อของเจ้าทำพ่อข้าไง
แล้วข้าต้องทำไงเพื่อให้มันคลี่คลาย
โว้ยเหนื่อยสู้จนเหนื่อยสู้ด้วยดาบโคตรจะเบื่อ
วางแผนโคตรจะเถื่อนใจกันเกลื่อนโคตรจะเบื่อ
เฮ้ยเพื่อนเราตายเยอะไอ้เหี้ย
โว้ยเหนื่อยเหนื่อย
เฮ้ยตัวโคตรลำไอ้เหี้ยเอ้ยตัวลำ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
เหนื่อย 10 ปีที่ผ่านมาไล่ฆ่ากันตลอดแม่งโคตรจะเหนื่อย
งั้นเรามาเป็นเพื่อนรักกันไหมล่ะจาน
ฮะ
ข้าไม่ได้แล้วทำไมเราต้องพยายาม
เรื่องที่เป็นอดีตปล่อยให้เป็นเรื่องเมื่อวาน
ใช่
งั้นพวกเรามา
งั้นพวกเรามา shake hand เพื่อยุติสงคราม
shake hand เพื่อยุติสงคราม มับโอเคหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกัน
ใช่ยุติสงคราม
ใช่โอเค
เต่าตัวล้ำจัดเลยเต่าเอ้ย
ไปกันเถอะเพื่อน
ไอ้เต่าตัวโคตรล้ำเต่า
เอาตีหลุดแล้ว
ฮ่าฮ่า เพื่อนก็เฮียแล้วสวบฮ่าฮ่าเจ้ามันอ่อนหัด
ฮะ
ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ฮ่าฮ่าทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าอ่อนหัด
สอบตกอ่อนจัดเจ้าทารกเจ้าอ่อนสัตว์ที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด
เห็นเจ้าทำมาเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด
ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะ